ศิวพรพาไปดูเรื่องไฟป่าหมอกควันหน่อยนึงนะคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังต้องจับตามองนะคะที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์นะคะเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันนะคะรวมไปถึงค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ที่บริเวณสนามกีฬาพญาพิชัยดาบหักนะคะหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะนายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเดินรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยได้ร่วมกันปล่อยขบวนรถอาสาดับไฟป่าและรถบรรทุกน้ำค่ะพร้อมทั้งปล่อยขบวนเดินรณรงค์นะคะแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในเขตอำเภออุตรดิตถ์จากสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะพื้นที่ทั้งหมด สิบเจ็ด จังหวัดของภาคเหนือเนี่ยประสบปัญหาไฟป่าและหมอกควันมาเป็นระยะเวลายาวนานค่ะโดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมไปจนถึงเมษายนของทุกปีนะคะก็จะมีหมอกควันปกคลุมไปทั่วค่ะทำให้คุณภาพอากาศในห้วงเวลาดังกล่าวนะคะอยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต่อสุขอนามัยของประชาชนด้วยรวมทั้งยังส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
ทั้งนี้ทางด้านของจังหวัดอุตรดิตถ์เองนะคะก็ได้มีการประกาศให้จังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าให้ปัญหาหมอกควันและไฟป่าเนี่ยเป็นวาระที่สำคัญเลยนะที่จะต้องดำเนินการในการแก้ไขอย่างจริงจังแล้วก็ต่อเนื่องโดยให้แต่ละอำเภอนั้นบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จัดทำกิจกรรมรณรงค์ป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้นมีความรู้ความเข้าใจตระหนักถึงปัญหาแล้วก็ผลกระทบจากไฟป่าและหมอกควันอีกทั้งยังเป็นการบูรณาการทุกภาคส่วนในพื้นที่ในการเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามดูแลไม่ให้เกิดสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ได้โดยเฉพาะในเรื่องของการทำบัญชีผู้ที่มีอาชีพหาของป่ารวมถึงล่าสัตว์ด้วยเนี่ยนะคะก็ยังมีการประกาศห้ามให้เข้าห้ามห้ามห้ามล่าสัตว์โดยเด็ดขาดผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นก็ยังคงเน้นย้ำมาตรการการป้องกันเป็นหลักเช่นเดิมค่ะ อืม
ก็เป็นหนึ่งสาเหตุสำคัญของการเกิดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า
ใช่ค่ะ
ซึ่งในเมื่อเมื่อวานนี้นะคะประเทศไทยของเราเนี่ย ค่าปริมาณค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ติดอันดับหนึ่งของโลกด้วย
โอ้โหอันดับหนึ่งของโลกไม่ใช่น้อยๆเลยนะคุณนะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ สาเหตุสำคัญก็คือหนึ่งสาเหตุสำคัญละกันก็คือการเผาป่า
ค่ะ อืม
นั่นเอง
ใช่คุณแล้วตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าจับได้ว่าใครเผาป่าหรือแม้กระทั่งเผาในพื้นที่การเกษตรของตัวเองนะคะคุณผู้ชมคะมีโทษจำคุกเจ็ดปีนะคะแล้วก็มีโทษปรับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะอย่าบอกว่าเผาในพื้นที่ของตัวเองไม่เป็นไรนะคะหรือว่าคิดว่าเล็ดลอดสายตาของเจ้าหน้าที่ได้ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากวดขันกันอย่างเข้มงวดค่ะ